เป็นเกมที่ผมรักมากจริงๆ แต่ทำไมไม่รักกูบ้าง 373/400 มึงจะล่อกูการันตีตัวแรกเลยเหรอ เฮ้ย legend ได้อยู่ ถ้าเป็น shiny ก็แบบเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่แบบไม่เอา mythic ก็ได้นะ แต่แบบขอสีดงสีแดงอะไร โอ้ยง่ายเลยนารูโตะนะอันเนี้ยใครไม่รู้ อาจจะได้แบบสีดงสีแดงครับเปล่าม่วงแปดเลย เฮ้ยมึงล่อกูการันตีจริงนะเนี่ย ไม่เป็นไรก็ กะไว้อยู่แล้วว่าต้องการันตี แต่ขอใช้ในบูมาได้ไหม หรือใช้นี่นารูโตะก็ได้ ขอได้ครับอุ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวนะมันการันตีว่าลืมไป ปู shiny ถ้า shiny กูขายเลย ไม่ จบแล้วอะไรอะปู อะไรไม่เฟี้ยวเลย ก็ จงจำไว้ว่า mythic ตัวแรกกูการันตี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามาแทน ตัวไหนดีอะซันจิดิใส่ซันจิทำไมสาระ แต่จริงซันจิต้นเกมเก่งนะไอ้ท่านผู้ชม ใช่นี่ดองไว้ AFK ทั้งหมดเพื่อให้ปูตัวเดียวเลย คือกราฟเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ damage แรงที่สุดในเกมหน้าตอนนี้ ผมก็เลยสุ่มมาเพื่อเอาไปลงอิน เพราะ story ผมเคลียร์ครบแล้วไง ถ้า story ยังเคลียร์ไม่ครบก็น่าจะสุ่มนักสืบแหละ เพราะนักสืบน่าจะ เก่งที่สุดในการเล่น story แล้วสำหรับผมนะ นักสืบน่าจะ meta story ที่สุดแล้ว meta อินก็กราฟ ส่วนของเอโว ผมน่าจะยัง craft ไม่ได้ตอนนี้เพราะมันใช้เยอะมาก และบวกกับผมไม่ได้ค่อยได้ลง challenge ด้วย ก็แง่ละ โอ้ เรียกได้ว่า แทบไม่มีเลยมากกว่าดาวเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ผมอาจจะมาทำ EP แยก เช่น 24 ชั่วโมงหาของ EO ปลูกกราฟอะไรเงี้ย ก็รอชมในอนาคต อ๋อแล้วก็ผมมี plan จะทำไอ้นี่ด้วย 24 ชั่วโมงใน Anime Defender ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรืออยากดูไหม แต่ก็จะทำ แล้วกูจะถามเพื่อ โอเค ผมเนี่ยได้ไอ้นี่มาที่รีสแตทก็ดองไว้แหละ ที่ไปลง challenge อุ้ย A ว่ะ แต่เป็น A ลบอะล็อกไว้ B จริง B ก็ควรล็อกนะ ไม่ใจแข็ง double C มีอะไรแย่สุดไว้เชี่ย F ไหมหรือ E ผมไม่ชัวร์ สุดต่อไหมแต่มัน A นะเว้ย เออใช่กูไม่ควรสุ่มต่อ สัตว์ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดคำหยาบ ขอแคปไปหน่อยละกันไว้เตือนใจ ไป ขอเอสักช่องหนึ่งอะ ให้กูได้ล้างบาปหน่อยเถอะวะ โอ้ยแม่งแม้แต่บิวยังไม่เห็นเลย โอ้โหหนักจัด F โอ้โห ลง challenge หาก่อนแป๊บนึงกูไม่ยอม เฮ้ยเอาว่ะโอเคคุ้มละเมื่อกี้เป็น A ลบใช่ไหมนี่เป็น A บวกคุ้มคุ้มคุ้ม